สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่ครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ที่น่ารักทุกท่านนะครับนี่ครับ ก็พามาชมบรรยากาศนะครับ ตอนเช้านะครับของวันนี้นะครับ อ๋อน้องเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับเดี๋ยวเรา นี่ครับดูพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่คึกนะครับทุกวันนี้ครับนี่ อ้วนด้วยนะครับ อ้วนและคึกนะครับพ่อใหญ่ของเรา อาบน้ำเสร็จแล้วครับทั้งสองเชือกเลยนะครับ น้องชมพู่ก็หันหลังให้นะครับ ระหว่างนี้ก็เราก็ ยืนรอต้นสับปะรดนะครับสับปะรดยังไม่มาส่งนะครับต้นสับปะรด ต้นสับปะรดยังไม่มาส่งตอนนี้ก็ รอนะครับเดี๋ยวสักพักคงมานะครับ ชมพู่ ดูพ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่นี่ ดม น้องชมพู่อย่างเดียวครับตอนนี้ อ่า อ่ะถอยถอยสวัสดีข้ากันเร็วสวยๆหน่อยลูกเสียงด้วยเสียงด้วยดังๆ ผู้ นี่นะครับก็ กินหญ้ารอพลางๆก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ รอต้นสับปะรดนะครับตอนนี้ พ่อควานของมงคลนะครับไปเกี่ยวหญ้ามานะครับ ก็เลยเอามาแบ่งให้กินนะครับ นี่ครับของมงคลนะครับนู่นครับก็จะผูกไว้นี่นะครับ กลางวันเราก็จะมาผูกนี่ครับสแตนบายนะครับรอเผื่อมีนักท่องเที่ยวมา ป้อนอาหารนะครับ ซื้ออาหารมาป้อนน้องช้างของเรานะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ๆไปก่อนนะครับก็จะทนรอนะครับเผื่อมีนักท่องเที่ยวหรือ สถานการณ์ดีขึ้นยังไงเราก็ จะอยู่ต่อครับถ้าไม่ดีขึ้นยังไงเราก็คงตัดสินใจนะครับที่จะกลับบ้านเกิดเรานะครับสุรินทร์นะครับ นะครับ แต่ตอนนี้ก็รอดูช่วงเวลาก่อนนะครับ สาวน้อยของเราอาบน้ำเสร็จแล้วตัวดำเมี่ยมเลยครับดูผมนะครับผมเยอะมากเลยครับบนหัว เรามีกล้วยด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอากล้วยให้น้องช้างนะครับ เดี๋ยวให้เขากินหญ้าหมดก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะ เลือกอาหารนะครับ ก็ เราไม่ค่อยฝึกให้ช้างเลือกอาหารนะครับ ก็จะให้เขากินก่อนนะครับ กินอะไรกินอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อ ให้หมด อย่างใดอย่างหนึ่งก่อน เราก็ค่อยให้กินอันใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเราโยนทีเดียว เยอะๆนะครับ หรือว่าหลายอย่างเนี่ยเขาก็จะเลือกกินแต่ของอะไรที่อร่อยก่อนนะครับ ว่าช่วงนี้เราก็ต้องฝึกเขาไปด้วยนะครับ สาวน้อยของเราอารมณ์ดีมากเลยนะครับดูครับกระพือหูสดใสนะครับ เป็นช้างที่อารมณ์ดีมากครับ น้องชมพู่เราครับน่ารักนะครับชมพู่ บนสูงบน ยกหัวหน่อยยกหัวหน่อย ยกหัวหน่อยลูกยกหัวหน่อยเร็วบนสูงยกหัวหน่อย อ่ะยกหัวหน่อยเรียกมือเร็ววักมือด้วยยกมือด้วยยกมือด้วย ยกมือด้วยยกมือ ยกมือด้วยเออยกมือสวยๆนี่นะครับ อยู่ด้วยกันได้นะครับช้างสองเชือกนี้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ก็สมมติถ้าพ่อควานนะครับได้กลับบ้านพ่อควานก็จะขึ้นรถคันเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันได้นะครับเราไม่ต้อง ไปคิดกังวลว่าเขาจะ ทำร้ายกันในรถหรืออะไรนะครับเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันได้นะครับ ครับเดี๋ยวสับปะรดจะมาส่งตรงนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้ตอนนี้ยังไม่มานะครับนี่ครับเกลี้ยงเลยนะครับณเวลานี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวสักพักก็คงมานะครับผม ชมพู่หันไปไหนลูก หันอีกแล้ว สาวน้อยของเรา บางท่านคิดว่าทำไมน้องชมพู่เหมือนจะผอมนะครับ น้องชมพู่ไม่ผอมนะครับ พ่อควานเขาบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่า นี่ครับรูปร่างเขาจะทรงนี้นะครับเหมือนแตกต่างกันนะครับ นี่ครับ ก็นี่ครับก็จะเป็นมงคลนะครับนี่อ้วนนะครับเตี้ยนะครับแต่อ้วนนะครับ นี่ครับก็จะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็น้องชมพู่ก็ เป็นรูปร่างทรงนี้ครับนี่เหมือนช้างเด็กเลยนะครับน้องชมพู่ของเรา อ่า ไม่เหมือนพ่อใหญ่นะครับ อ้วนท้วมนะครับสมบูรณ์แบบมากเลย เดี๋ยวกินหญ้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่อควานจะเอากล้วยให้กินครับนี่ครับ พ่อควานก็มีกล้วยให้กินนะครับตรงนี้นะครับ กล้วยนี่นะครับกล้วยหอมนะครับเป็นกล้วยหอมเดี๋ยวเราจะเอาให้น้องช้างกินนะครับ ก็สุกสุกก็เริ่มงอมแล้วนะครับพ่อควานก็ เอามาให้กินนะครับเดี๋ยวเราไปรอชมนะครับผม ตอนนี้เราก็เอากล้วยให้ พ่อใหญ่กับน้องชมพู่แล้วนะครับตอนนี้นี่ครับ ดูพ่อใหญ่ก้มก้มครับกลัวไม่ทันน้องครับอย่ากินคำใหญ่เกินพ่อใหญ่เอ้ย นี่ครับ ก็เป็นความสุขทางใจนะครับของควานช้างนะครับได้เห็นช้างกินอิ่มอร่อยนะครับ ดูพ่อใหญ่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ก็ เอามาให้น้องช้างกินนะครับนี่ เป็นกล้วยหอมนะครับกล้วยหอมก็จะกินได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ กินได้พอประมาณนะครับแป๊บเดียวนะครับดูครับ พ่อใหญ่เอ้ย <laughs> ดูพ่อใหญ่นะครับดูพ่อใหญ่กินนะครับ ทำไมหวงขนาดนั้นพ่อใหญ่ โอ้ ยังไม่พอนะครับจะเอามือไปปิดไว้อีกนะครับ เป็นกล้วยหอมของเรานะครับเราก็เอามาให้น้องช้างของเรากินนะครับ ใส่ตะกร้าใส่เข่งมาเลยครับนี่ครับ น้องชมพู่ก็กินไม่ทันพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่ห่วงไว้ในมือนะครับ ธรรมดาปกติก็กินไม่เร็วเท่าน้องชมพู่นะครับ แต่อันนี้เล่นห่วงไว้ในมือเลยครับ ดูกินนะครับอู้ มักโลภแล้วพ่อใหญ่เรา โลภเกินแล้วนั่นนั่นนั่นดูสิครับ ก็ ดูไม่ยอมไม่ยอมเคี้ยวเลยนะพ่อใหญ่นะ <laughs> ยอดมากครับพ่อใหญ่เครื่องดีเซลนะครับกินไม่รู้จักอิ่มนะครับพ่อใหญ่ของเรา กินเยอะนะครับ นี่ถ้าพ่อควานแบบ ถ้าไม่ใช่ช่วงเป็นช่วงหน้าแล้งหรือโควิดนี่ แน่นกว่านี้แน่นอนครับ ดูนะครับ กินไม่ยอมเคี้ยวเลยติดคอเด้อระวังติดคอนะพ่อใหญ่ ห่วงไว้นะครับดูห่วงไว้นะครับ เก็บกินลูกชมพู่เก็บกินให้หมดเลย อ่าก็วันนี้ก็ เอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับแม่ๆครับ เป็นความน่ารักนะครับของพ่อใหญ่ออมทรัพย์และน้องชมพู่นะครับ นี่ครับ ก็เป็นการดูแลกันต่อไปนะครับ เพื่อช้างนะครับครอบครัวของเรานะครับก็ดูแลกันต่อไปนะครับ ก็ จะดูแลจน ไม่ไหวจริงๆนะครับผม เพราะว่า ช่วงนี้พ่อควานก็ ภาระเยอะนะครับ แย่เหมือนกันนะครับ ผมไม่รู้จะ หันไปทางไหนนะครับ ก็ต้องดูแลเขาก่อนนะครับ เพราะว่าเขาคือ คนในครอบครัวนะครับของเรานะครับ ไม่ใช่ทรัพย์สินอะไรมากนะครับ แต่เป็น เปรียบเสมือนคนในครอบครัวของเรานะครับ นี่ครับช้างสองเชือกนี้ครับ รักเขานะครับ คนไหนไม่ได้กินนี่ ไม่มีอะไรกินพ่อควาน รู้สึกผิดแน่นอนครับ พ่อใหญ่นะครับ <laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่ห่วงไว้ในมือนะครับ โอ้พ่อใหญ่นี่ไม่ยอมแบ่ง ลูกหลานกินเลย ก็ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามและ กด ซับสไครบ์กดให้กำลังใจช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่ด้วยนะครับ วันนี้พ่อควานก็ เอาความน่ารักนะครับของสอง เชือกนี้ครับพ่อใหญ่ออมทรัพย์กับน้องชมพู่นะครับ มาให้ชมนะครับก็วันนี้ก็พ่อควานก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ผมสวัสดีครับ